สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระขุนแผนไข่ผ่าซีก เป็นพระขุนแผนเนื้อดินนะครับ ด้านล่างมีกุมารทอง ส่วนพุทธคุณพระขุนแผนนั้น จะดีเด่นด้านคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม เป็นพระเนื้อดิน จะปรากฏแร่สีน้ำตาลอมแดงกระจายอยู่ทั่วองค์ พระขุนแผนไข่ผ่าซีก เป็นรูปพระพุทธ ประทับนั่งปางมารวิชัย อยู่ในซุ้มเรือนแก้ว สร้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นรูปทรงไข่ผ่าซีกครึ่งองค์ ด้านหลังจะอูมนูน เป็นเนื้อดินเผาผสมว่านและแร่ต่างๆ เนื้อมีทั้งหยาบและละเอียด ส่วนพระขุนแผนส่วนใหญ่ มักมีสีแดงคล้ายอิฐ กับสีดินเผา เพราะเนื่องจากการเผาจึงทำให้สีของดินมีความแตกต่างกันออกไป อาทิสีแดงเข้ม สีแดงหม้อใหม่ สีแดงพิกุลแห้ง พระขุนแผนมีเนื้อละเอียด มีเม็ดแร่สีน้ำตาลอมกระจายอยู่ทั่วองค์ นอกจากนี้อาจจะมีพิมพ์เช่นซุ้มเรือนแก้ว ซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังแบบศิลปะสุโขทัย ยอดขุนพล แต่จะพบน้อยมาก ด้วยตามวรรณคดี ขุนแผนเป็นข้าราชการทหารกรุงศรีอยุธยา มีบุคลิกเป็นชายชาตรี มีความรู้ความสามารถมาก เป็นผู้มีเสน่ห์ วันนี้ก็พามาชมพระขุนแผน ไข่ผ่าซีกเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ